เห็นเพื่อนๆมาถ่ายรูปแถวนี้กันนะคะก็เห็นรูปเขาแบบสวยกันทุกคนเลยก็เลยแบบอยากลองมาถ่ายดูบ้าง มีแบบการตกแต่งอะไรบางอย่างที่ดูสวยก็ดมรู้สึกเหมือนอยู่เกาหลีเลยอะค่ะ
สังเกตแล้วแหละว่าเขาน่าจะมีทำอะไรแปลกใหม่ว่าเขามีการ decorate อะไรใหม่ๆ แล้วคนมาที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ
วันนี้ข่าวสดจุดเกิดเหตุลงพื้นที่มาบริเวณถนนอ่อนนุชหลังจากที่มีประชาชนมากมาย แห่มาถ่ายรูปคู่กับสะพาน T เจ็ดสิบเจ็ด ที่กลายเป็นสะพานน้ำแข็งแห่งแรกในใจกลางกรุง เกิดอะไรขึ้นกับสะพานแห่งนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
สะพานแสนสำราญก่อนหน้านี้ถูกทาสีดำไปทั้งสะพาน ซึ่งวัยรุ่นต่างพากันมาถ่ายรูปเช็คอินจนเป็นที่ฮือฮามาแล้วครั้งหนึ่ง มาวันนี้กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลอีกครั้ง เพราะสะพาน T เจ็ดสิบเจ็ด สุดฮิปบนถนนอ่อนนุช ซึ่งไม่นานมานี้ได้กลายเป็นโลเคชั่นเช็คอินยอดฮิตของเหล่าเน็ตไอดอลและอินฟลูเอนเซอร์มากมาย ได้กลับกลายมาเป็นสะพานน้ำแข็งให้อารมณ์ฟรีซสุดขั้วในชั่วข้ามคืน
ซึ่งเราก็จริงๆเราก็happy นะคะที่ได้อยู่ในสังคมใน community ที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ environment ที่ค่อนข้างดีค่ะ
ไม่ปล่อยให้งงนานค่ะ วันนี้ทีมข่าวของเราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าหน้าหนาวของแสนสิริจะมาถึงก่อนใครเพื่อน หลังจากเมื่อหลายวันก่อนค่ะ ทุกแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ ทั้ง Facebook ไอ จี Twitter พร้อมใจกันฟรีซถึงจุดเยือกแข็ง แววๆมาว่าแสนสิริเตรียมเซอร์ไพรส์สุดปังพร้อมกับส่งความสุขครั้งยิ่งใหญ่ให้แก่คนไทย ด้วยการ collab กับแบรนด์ดังระดับโลก เพื่อจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีให้แก่คนที่อยากมีบ้านและคอนโด ส่วนจะปังแค่ไหนและเป็นแบรนด์อะไรโปรดติดตามตอนต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ